ร่วมเปิดศึกโดย โรงพยาบาลรามคำแหง ไทยประกันชีวิต
กลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้ระวังพลาดท่าเสียค่าโง่
ไอ้ยะ
นั่นนะเซ่ระวังตัวด้วยช่วงนี้
ใครเอ่ย
แล้วคุณอ้วนตอบว่าราศี พฤษภ ป่าโน้ต
ป๋าโนตเพราะอะไรฮะครู
ด้วยความเป็นห่วงมากเลยค่ะ เพราะว่าป๋าโน้ตได้เป็นคนทำงานเยอะ การทำงานเยอะเราจะต้องใช้สมองจะต้องใช้สมาธิตลอดเวลาเลยเนี่ย บางทีมันอาจจะมีอะไรที่พลาดได้ อายุก็เยอะขึ้นแล้ว เวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยบางทีเนี่ยออกจากบ้านเช้ากลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดการพลาดแล้วก็อาจจะต้องมีการชดใช้ในสิ่งต่างๆ ใช่ อันนี้คือสิ่งที่มีความเป็นห่วง
จ้ะ
คือไม่รู้จะว่าใครได้ใช่ไหมเลยลงฝาใช่ไหม
ก็ ลงฝาดีกว่า
อย่ารู้ทันสิ
เขาไม่ได้ว่านะเนี่ยเขาเป็นห่วงนะเนี่ย
ที่อัพค่ะแล้วอัพตอบว่าราศี
พิจิก
อัพ
อัพเอง
ทำไมถึงตอบตัวเอง
คือผมมาเป็นคนที่ ชอบเสียค่าโง่ตลอดเวลา
จริงเหรอโดนอะไรบ้าง
แบบ เยอะ
เช่น
มาก โอ้คริปโต
โอนเงินให้สาว
คริปโตนี่คือไปเยอะ
อ๋อ
ไปเยอะเลยนะ
มากแล้วก็
ไม่แต่คริปโตเนี่ยเวลาถ้าเราจะเล่นต้องบอกคุณผู้ชมนะถ้าจะเล่นเราต้องมีเวลาเฝ้าหน้าจอเพราะว่ามันคือการเสี่ยงขาขึ้นและขาลงมันก็คือเราก็ต้องระวังหน่อย
ใช่ใช่ แล้วผมเสียค่าโอนไปโอนมาโอนไปโอนกลับอย่างเงี้ย
แต่ทุก
เสียไปเสียมายังไม่ได้เล่นเลยเสียแค่ค่าโอนไปโอนมา
อ๋อคือยังไม่เทรดเลย
ก็หลายบาทแล้วเออผมชอบเสียอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาแบบ
ก็หลายบาทแล้วนะ
อ๋อก็เลยตอบตัวเองไปเลย
เป็นคนเออ
ค่ะมาที่น้ำหนึ่งค่ะสิงห์พี่ป๋อง
ครับ
เสียค่าโง่ให้กับเรื่องอะไรคะ
ตั้งแต่เทปที่แล้วที่พี่ป๋องเราว่าแบบว่าเขาแบบลงทุนไปแล้วขาดทุนอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นราศีสิงห์หรือเปล่า
ครับ อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยวกับราศีนะอันนั้นน่าจะเป็น
อันนั้นเกี่ยวกับบุคคลนะ
บุคคลแล้วน่าจะ รายคน
มาถึงพี่ฝนค่ะแล้วพี่ฝนตอบว่าราศี
ครับ มิถุนฝน
มิถุน ตอบตัวเองอ่ะ
ค่ะ
เพราะ
ก็คือจริงๆก็ไม่ได้รู้ข้อมูลของคนอื่นมากมายนะก็เลยไม่กล้าที่จะวิเคราะห์ใช่ไหมคะแต่ก็มามองตัวเองว่าเอ๊ะช่วงเนี้ยมีคนเข้ามาชวนทำนู่นทำนี่เยอะ ก็เลยแบบจะเป็นเราไหมถ้าเป็นเราก็คือก็ มีคำถามแบบนี้มันก็เหมือนถ้าใช่ก็เป็นการเตือนสติเราว่าให้เราอย่างโง่นะเหมือนหน้าตาหน้าโดนรังแกหรือเปล่ามีคนชอบเอาเปรียบ
เคยโดนเขามาหลอกอันนี้แล้วก็สุดท้ายเขาก็หลอกเราเลยมีไหม
เคยโดนค่ะโดนหลอกให้แบบไปร่วมทำธุรกิจสุดท้ายเขาก็
เหรอ
เขาก็
หายไป
หายไปเอาเงินไปแล้วก็มาบอกว่าอ๋อมันเจ๊งแล้วมันอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
มากสุดๆเคยโดนเรื่องพวกนี้กี่บาท
ก็เป็นล้านนะคะ
หรอ
ใช่ เหมือนเราไม่มีหัวในเรื่องแบบนี้
เราไว้ใจเขา
เราไว้ใจเขาด้วยก็กลัวว่าจะเป็นตัวเองแต่ก็ไม่อยากให้เป็นอ่ะนะคะค่ะ
ถ้าอยากให้เป็นอยากให้ใครเป็น
ก็
ในนี้
ไม่อยากให้ใครเป็นทั้งนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดี
โอ้ย
ลองเปลี่ยนคำถามนี้ไปถามไอ้เฟิร์นสิครับว่าอยากให้ใครในนี้ เป็นคนเสียค่าโง่
อยากให้ใครในนี้เสียค่าโง่ครับเฟิร์น
โธ่ป๋อง
ถ้าเป็นลุงนะถ้าเป็นลุงนะถ้าเป็นเฟิร์นนะก็อยากให้ไอ้ป๋อง แต่คราวนี้ว่าสุดท้ายลงพ่อตัวเอง
แล้วมินตอบว่าราศี กุมมีเอ้ยคนตอบตัวเองเยอะมากเลยเพราะอะไรจ๊ะ
อย่างที่เหมือนพี่ฝนเลยค่ะคือเราไม่รู้ข้อมูลคนอื่นเยอะนักเราก็เห็นแต่ตัวเองนี่แหละว่าเราอ่ะคือเหมือนเราจะดูฉลาดแต่จริงๆเราโง่นะแต่จริงๆเราโง่นะ หลายๆครั้งเราชอบแบบทำตัวอวดฉลาดไปอ้าวโง่เพราะว่าโดนหลอกไปแล้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบคิดว่าเป็นเราละกันถ้าเกิดว่าจะเสียค่าโง่เนี่ยก็จะเป็นเราที่โดนบ่อย
ลุงลองตอบว่าราศี
กรกฎ
เฮ้ยเฟิร์น
อะไรนักหนา
นี่อวยพรลูกสาวเหรอ
ไม่ใช่
แต่ไม่ได้เสียค่าโง่เรื่องธุรกิจหรอกเสียค่าโง่เรื่องอะไร
วัยเจริญพันธุ์วัยเจริญพันธุ์วัยตอนนี้32เข้า33เนี่ยควรจะมีแล้ว ควรจะต้องมีแล้ว
ก็คุณห้ามเขาเยอะเกินไป
ผมไม่เคยถ้าไปดูจริงๆไม่เคยห้ามเลยนะ รายละเอียดไม่เคยห้ามแต่ถามว่าลุงต้องการแบบไหนแต่ตอนนี้ต้องการให้เขามีแฟนแล้วมีอะไรแล้วแต่ถ้าเกิดมีแฟนโดยที่ไม่ไต่ตองเอาความรักเป็นที่ตั้งก็กลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะเสียค่าโง่ คือการมีแฟนเนี่ยมันทั้งตลอดชีวิตนะมันไม่ใช่อยู่เฉพาะอันนี้พูดเป็นงานเป็นการนะลิง กูเพื่อนนะลิงเพื่อนรัก พูดเป็นงานเป็นการนะคือต้องการที่จะให้เขาเนี่ยไม่อยากให้เขาเนี่ย ไปเลี้ยงไปทำมาหากินเลี้ยงแฟนไปทั้งชีวิต อยากให้เขาเนี่ยอยู่กับแฟนแล้วช่วยกันทำมาหากิน แต่จะประสบผลสำเร็จไม่ว่ากันหรือไม่ประสบผลสำเร็จไม่ว่ากัน
อันเนี้ยขอไม่เอาแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นได้หมดเฟิร์น
หมายถึงยังไงนะ
ถ้าเป็นด้านแบบนี้คือจะเลี้ยงผู้ชายยังไม่เอาเอาผู้ชายรวยเลย ไอ้ผู้ชายรวยไม่ใช่ผู้ชายซวย
หนูก็หา
ฟังนะไอ้เกียก
กิ๊กแล้วเหรอ
พอมีไหมรายได้มีทำงานมีการทำไหม
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
ก็ไปให้ข้อมูลมันเรื่องนี้มันก็จำแต่เรื่องนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมาแล้ว
มันสมองมันไม่รับอะไรแล้วคำนวณเรื่องเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอย่างเดียวว่าจะต้องเล่นยังไง
แล้วเฟิร์นตอบว่าราศี
อ้าว
ธนู
ธนูค่ะ
คุณแม่อ๋อ
ของคุณแม่
คือพ่อเรา
คือจริง ๆ แล้วอ่ะเอ้ยเมื่อกี้หนูเพิ่งเคยฟังความคิดเขานะว่าเขาว่ารู้สึกกับหนูอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่ามันดีนะมันก็ดีกับหนูแหละแต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตหนูจะไปเจอคนไหนอะไรยังไงคือ
ไอ้แจ็คไหมล่ะ
ไอ้แจ็คนี่ทำงานเลยนะ
ไอ้แจ็คมันทำงานนะ
ไอ้แจ็คทำงานนะ
เอาไหมถ้าเป็นไอ้แจ็ค
พอมันเป็นเพื่อนสนิทกันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เพื่อนสนิทกันจะเป็นแฟนกันมันสนิทกันเกินไป
แต่มันก็มีที่เป็นเพื่อนรักเพื่อนก็มีนะ
แต่มันไม่ใช่ ป๋อง
ไอเราก็เชียร์แจ็คไง
บุคคลท่านนี้ค่ะเขาเป็นคนที่คือถ้าใครได้รู้จักเขาเนี่ยเขาเป็นคนชอบซื้อของที่ไม่มีคุณภาพมาใช้ในชีวิตบางทีซื้อรองเท้ามาราคาถูกมากอุ้ยนี่คู่นี้ป้าซื้อมาเนี่ย100 กว่าบาทเองเอาออกมาจากกล่องรองเท้าเป็นข้างขวาสองข้าง อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนซื้อของไม่มีคุณภาพซื้อของมาขาดอะไรอย่างเงี้ยบุคคลท่านนี้แหละน่าจะเป็นคนที่เสียค่าโง่เพราะว่าเขาเป็นคนชอบเอาเงินไปเสียกับของไม่มีคุณภาพแล้วท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องเอาเงินไปซื้อของที่ใช้งานได้มาอยู่ดี
ต่อด้วยเกียร์ค่ะ แล้วเกียร์ตอบว่าราศี
มังกร
ตัวเองทำไมอาจารย์
ไม่กล้าตอบคนอื่นครับมันเป็นเรื่องไม่ดีฮะ ก็คิดว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมาก็เจอเรื่องอย่างนี้มาเยอะพอสมควร
เศร้าปะเนี่ยตอนนี้เศร้าปะเนี่ย
ผมมารายการใช่ไหมก็ ผู้จัดการบอกว่าพยายามให้ผมพูดให้มันฮาแล้วผมโชคดีมากเจอลุงลง เขาเลยให้มุกผมมาหวังว่าผมต้องเกิดจากความฮาแน่ๆเปี้ยงเปี้ยง
ต่อด้วยที่พี่ป๋องค่ะแล้วพี่ป๋องตอบว่าราศี สิงห์ตัวเองเฮ้ยคนตอบตัวเองเยอะมากเลย
ทำไมอ่ะพี่ป๋อง
เพราะว่าเมื่อกี้ฟังน้องอัพแล้วก็น้องมิ้นพูดถึงเรื่องของ ที่เขาไอ้คลิปเลยนะ
คริปโต
ผมก็ดูอยู่เหมือนกัน
ดูคริปโตด้วย
ดูคลิปอยู่ คือโทษเองว่าผมมีประสบการณ์แต่ไม่รู้มันจะผ่านช่วงนี้ไปยังอย่างเมื่อไม่กี่วันเนี่ยขับรถขึ้นในที่จอดรถ ก็ปรากฏว่ามีแฟนรายการทักแล้วตกใจขับรถเบียดไปกับไอ้เสา บนห้างอ่ะ ก็เหมือนกับรถต้องไปทำเสียค่าโง่ไปแบบ10,000 กว่าบาท
คนอย่างเราตกใจด้วยเหรอ
เขาน่าจะตกใจเรานะ
เพราะทั้งปีทั้งชาติไม่เคยมีใครทักมา
ตกใจจริง ก็เลยขับรถเบียดชนกับไอ้เสาก็เสียเหมือนเสียค่าโง่อะต้องมาเสียเลยที่ไม่ควรเสีย
ซ่อมเสาอีกซ่อมรถอีก
ใช่แล้วก็ไม่นานนี้ก็เสียอีกก็คือซื้อของผ่านออนไลน์ซื้อไปแล้วสั่งไปแล้วแล้วบอกว่าเสียตังค์ไปแล้วแล้วของไม่ส่งมา อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะโดนเรื่องแบบนี้ติดๆแล้วก็ล่าสุดเด็กอ่ะก็ ขอตังค์เรา
เด็กเป็นเด็กที่อุปถัมภ์อ่ะ
เด็กที่ดูแล ขอมา 3,000 เราก็โอนไปให้พอนัดวันมันก็เบี้ยวเรา
นัดวันอะไรฮะ
แล้วมากินข้าวกันผมเป็นคนที่กินข้าวคนเดียวไม่ได้
แล้วกินข้าวเลยต้องให้เขา 3,000 เลยเหรอ
ทำไมตกใจอะไร 5,000 ป้าก็เคยให้แล้วตกใจอะไร
แล้วอาโนตตอบว่าราศี พี่ฝนพี่ฝน
พี่ฝน ทำไมถึงเป็นพี่ฝนครับป๋า
เห็นเข้ามาโอ้โห20 กว่าปี คนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเยอะมาก แล้วทำทุกอย่างและใครมาชวนทำอะไรเขาก็จะทำทุกอย่างเพราะเขาเป็นคนซื่อ และเขาเป็นคนจริงใจคือเขาคบกับใครแล้วเขาคุยกับใครเนี่ยเขาคุยด้วยหัวใจอ่ะและคนแบบเนี้ยเหมาะที่จะโดนหลอก เหมาะที่จะเสียค่าโง่เท่าที่เราจับตามองเขาตั้งแต่เขาอยู่ในวงการมา เขาเป็นคนที่เสียเปรียบคนอื่นมาโดยตลอด ดังนั้นก็ห่วงเขาตรงนี้ครับ
มีแต่งเพลงให้ฝนหน่อยไหม
มีครับ
เชิญซะหน่อยสิ
อ๋อพอดีผมติดสัญญากับสหกวงเฮงถ้าเราก็ดีเดี๋ยวจะยุ่งไป
ค่ะแล้วแยมตอบว่าราศี กันตัวเองอ่ะ
ทำไมถึงเป็นตัวเองอ่ะ
ก็คิดว่ายังอยู่ในวัยที่น่าจะ พยายามหาอะไรที่เป็นของตัวเองเหมือน บางทีชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาทางอื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทุกเดี๋ยวนี้โลกมันมีอะไรใหม่ๆเยอะเช่นคริปโตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนอยากเข้าไปรู้เรื่องมากขึ้นแล้วเราก็กลัวว่าเราน่าจะมีสิทธิ์เสียค่าโง่กับอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
มาถึงพี่เพชรค่ะแล้วเพชรตอบว่าราศี สิงห์
พี่ป้อง
พ่อน่าจะเสียค่าโง่เยอะเหมือนกัน
เรื่องอะไรอ่ะปกติเขาเสียค่าโง่เรื่อง
หลายเรื่องครับทั้งเรื่องงานเรื่องธุรกิจเขาเรื่องการลงทุนเรื่อง
ผู้หญิง
เด็กที่อยู่ในอุปถัมภ์ด้วยเพราะว่านั่นอย่างที่บอกอย่างที่พี่ หวังเขาเล่าเมื่อกี้เสียค่าโง่ตลอดโดนหลอกตลอด
แต่คนแบบนี้ก็ควรโดนนะสังคม
ไม่ใจกว้างไงมีน้ำใจ
แหมลิงแต่ก่อนโดนเยอะๆแต่ก่อนโดน
เดี๋ยวนี้นะถ้าเป็นสร้างภาพลักษณ์
เขาเป็นสร้างภาพลักษณ์และครอบครัวพาลูกพานู่นนี่โถ
ไหนเล่าเรื่องของเขาสักเรื่อง
แต่ก่อนไอ้อ้อยไปถามนู่นโอ้ยอ้อยตีอ้วนมันฟังหมดแล้ว
พวกคุณเนี่ยทำให้คนดีๆอย่างผมต้องแปะเปื้อน
คนเราย่อมมีอดีต
เราไปที่อื่น
แก้ตัวดีกว่าลิงอยู่เฉยๆเถอะ
โอเค
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังพลาดท่าเสียค่าโง่คือราศี
สิงห์
มีคนตอบถูกนะครับ
ราศีสิงห์
มีคนตอบผิดนะครับ
ราศีสิงห์
ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G
โอเค
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังพลาดท่าเสียค่าโง่คือราศี
สิงห์
มีคนตอบถูกนะครับ
ราศีสิงห์
มีคนตอบผิดนะครับ
ราศีสิงห์
ราศีพฤษภครับ
อ้าวใครอ่ะ
ครูอ้วนถูกนะฮะ ครูอ้วนถูก2 ข้อฮะ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวัง พลาดท่าเสียค่าโง่ได้แก่ชาวราศีพฤษภมันแปลว่าเหมือนจะรู้แล้วอะ ไม่น่าเลย ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นบนอาชีพหมอดู30 ปีของผม คือความโลภ ความโลภ ในการคิดว่าน่าจะได้ 2ไว้ใจจงอย่าเสียค่าโง่ด้วยเรื่องเหล่านี้ท่านผู้ชมศึก12ราศีทั่วฟ้าเมืองไทย จากนี้ไป1 เดือน ต้องระวังตั้งป้อมเลยไม่ให้ใครกู้ยืมเงินไม่ค้ำประกันใครไม่รับรองใครไม่สุ่มเสี่ยงอะไรที่มานำเสนอว่าได้เงินง่ายๆนั่นแหละครับสำคัญเลยเพราะมันมีดาวที่โคจรอยู่ในมุมอับ ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการติดต่อการเจรจาผลประโยชน์แล้วตัวเองรู้ทั้งรู้ จำเอาไว้อย่าเกรงใจ อย่าโลภ อย่าไว้ใจ รัดกุมระวัง แล้วจบ เพราะสุดท้ายแล้วไอ้คำว่าเสียค่าโง่เนี่ยมันคือเสียทั้งเงินและเสียทั้งความรู้สึกเขาอยากจะยืมเงินเราอะเขาพูดได้ทุกอย่างเขาพูดได้ทุกเรื่องเขาโอดควรได้ทุกอย่าง แต่เวลาคืนมันไม่ใช่ แล้วบางทีเราก็อยู่ในช่วงที่ต้องมีการบริหารการจัดการที่มีธุระภาระเราก็ต้องหาเหตุผลไปสินะครับเพราะนั้น เมื่อรู้แล้วก็อย่าเสียค่าโง่เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ระวังพลาดท่าเสียค่าโง่ได้แก่ราศีพฤษภฟันธงครับ
ใจหายเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พอบอกพฤษภปุ๊บเนี่ยใจหายเลย
ไม่แล้วป๋าไปทำอะไร
กลัวเหรอ
ไม่ครั้งแรกผมก็มองตัวผมจะเขียนตัวผมเองนะ แต่ผมไม่รู้เป็นไงจิตใจไปห่วงฝนธนสุนทร ที่พูดไปถึงแม้จะทายไม่ถูกแต่ว่า
ใจห่วงเขา
เราไม่เคยพูดเตือนกันแบบนี้มาก่อนมาเตือนในรายการเพราะว่าเขาทำอะไรเยอะแล้วก็เป็นห่วงเขา
จริงๆป๋าก็มีอะไรเหตุการณ์มาเหมือนกันค่ะแต่ก็รู้สึกดีที่เมื่อกี้ป๋าบอกเป็นห่วงฝนก็รู้สึกดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมีสัก700ไหม
เราอะอย่าพูดไปหลอกเขา
ช็อต
แล้วป๋าเคยโดนไหมพวกแบบว่ามิจฉาชีพมาหลอกแบบเสียค่าโง่แบบเนี้ย
คือตอนนี้เยอะมากคนมาชวนให้ทำธุรกิจ ให้ทำผลิตภัณฑ์ หรือให้ทำโน่นทำนี่หรือมายืมเงินบังเอิญน่ะที่ผมพูดครับผมอาจจะเป็นคนโชคดีก็ได้นะ ไม่มีตังค์นะ แล้วบางคนเขาบอกว่าอย่าพูดคำว่าไม่มีตังค์เดี๋ยวมันจะไม่เป็นมงคลกับปาก แล้วก็บอกเอ้ยมีตังค์แต่เมียเก็บหมด แล้วเราเรื่องจริงพูดหมดไงเพราะทุกวันนี้เราทำงานเรามีหน้าที่เซ็นชื่ออย่างเดียว เงินโอนปาบเข้าบัญชีเข้าบัญชีนอกจากไปรายการไหนแล้วได้เงินสดโอ้โหวันนั้นน่ะ กริ้วกริ้ว
รอสัปดาห์ต่อไป
แล้วเราเอาไปไหนหมดอ่ะเราเอาไปไหนหมดอ่ะ
งานเราต้องมี
อึกอักทำไมอึกอักทำไม
ไม่ใช่อึกอักหมายถึงว่าตังถามว่าตังเอาไปไหนหมด กินข้าวกับเพื่อน ทำบุญผ้าป่ากฐินแต่งงานงานบวชงานอะไรเขาเรียกภาษีสังคมมันต้องมีแต่ถามว่าผมใจเสียนะ เพราะว่าผมแล้วมันจะมีธุรกิจที่จะเกิดขึ้นกับผมอีก
อ๋อกำลังจะทำธุรกิจ
2 ชิ้นใหญ่ๆที่กำลังเกิดขึ้นและตอนนี้ดำเนินการไปแล้วผม
คือทำผลิตภัณฑ์อ่ะง่ายๆ
ผลิตภัณฑ์แล้วกำลังจะทำแบรนด์เสื้อ แบรนด์เสื้อคือแบรนด์นายบำเลอครอบครัวเราทำผมลูกชายลูกสะใภ้ช่วย
ก็คือเมียกับลูกโกงเราก็ตึงเท่านี้
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเพราะทุกวันนี้ก็โกงมันทุกวันอยู่แล้ว
แต่คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องระวังแก๊งมิจฉาชีพเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังแบบว่าบอกกันตอนนี้เนาะว่าโดนกันเยอะแยะมากมายแล้วบางทีเนี่ย เป้าหมายคือผู้สูงอายุด้วยป๋ามีอะไรจะเตือนผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านไหมคะ
ก็ระวังไม่มีอะไรได้มาง่ายๆคือเราตัดโลภออกเรื่องโลภออกเรามีอะไรเรากินอะไรเราใช้อะไรทุกวันเราทำงานแค่ไหนพอแล้วอยู่ๆคนบอกเฮ้ยคุณไปทำแค่นี้แป๊บเดียว2 เดือนคุณได้เป็นล้านไม่จริงอ่ะน่าโกหก โกหกเราคิดว่าโกหกหมดเลยของฟรีไม่มี
ครับผม
ลงทุนน้อยแล้วได้กำไรเยอะแยะมหาศาลไม่มีอย่าไปเชื่อ
มีแต่ต้องเหน็ดเหนื่อยแบบนี้
ครับผม
แล้วก็คุ้มค่าเหนื่อยแบบนี้นะครับ
แล้วรวยด้วย
พระสังกัจจายปิดตามหาลาภนะครับสถาบันพยากรศาสตร์นะครับจะได้เกิดปัญญามหาลาภนะครับแล้วก็สีพึ่งขุนแผนมนตรานาคราชนะครับป๋าจะได้พูดแบบใครก็ต้องหลงเราเชิญครับมอบให้ครับ
แล้วข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกนั่นก็คือครูอ้วนค่ะเพราะฉะนั้นครูอ้วนตอบถูก2ข้อไม่ต้องจับของ
นี่ใจหายนะเนี่ยผมจะได้ระวังให้มากขึ้นดังนั้นใครราศีพฤษภนะที่ตรงกับผมเนี่ย ก็ต้องระวังสักนิดนะ อันนี้บอกกันไว้ก่อนเขาเรียกกันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วจะแก้ไม่ทัน
เงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย มากระดวงอีกแล้วตอบถูก2ข้อเลย
สุดยอดเลย
ครูอ้วนค่ะเพราะฉะนั้นครูอ้วนนะคะคือผู้โชคดีได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เชิญลิซ่า
รับทรัพย์ไปเลยนะ
โอเคไหมลิซ่า
พี่ว่าไงน้องตามนะ
ขอบคุณลิซ่าด้วยค่ะ
โอเค
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ราศีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้